เรามาแล้วเว้ย
มาดามเปรียประ
มาแล้วไปบ้านปาร์ตี้เลย
ไปบ้านปาร์ตี้เลยแค่นั้นแหละ
บ้านปาร์ตี้เลยเหรอ
ไอ้ตอมรู้ปะเนี่ยบ้านปาร์ตี้นั่นไหน
แต่ตอนไม่มีโดดตู้นะ
ไม่รู้แต่กูก็เดินตามคนอื่น
มันก็คือหลังนี้เว้ย เนี่ยหลังน่ะ
หลังที่มีรถส้มๆเนี่ยนะ
อ่า เออ เออ
ตอมเดี๋ยวกูเข้าไปปั่นเนี่ย
แล้วมึงต้องเอ้ยเอเลี่ยนนี่ว่ะ
ชิ
กลาง
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
นมวยเหี้ย
กลางอาณาเขตเลยกลางอาณาเขตเลย
เออ เออ อ้าวมึงแล้วมึงก็เก็บตังค์ซื้อไอ้ตัวตูดใหญ่ๆอ่ะ เพื่อเอา
ไหนว่าตัว
ไอ้เหี้ยตกใจ
เฟิร์ก
ใหญ่
หมดไอ้เหี้ยตอมเอ้ย
อะไร
สัตว์กูนึกว่าเอเลี่ยนโผล่หน้ามา
เฮ้ยเฮียมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ตู้บ้านฟ้าตู้แรกตู้แรก เฮ้ยตู้บ้านปาร์ตี้เออ
มาแล้ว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 
กูตู้รูกูตู้รู
เออกูตู้แรก
ๆชินโนมวยแม่งวิ่งไล่คนอื่นในขณะที่กูยังปั่นอยู่
เออเอาเลย
เฮ้ย มาเว้ยมาเว้ย
กูตู้แรกเดี๋ยวกูตามตู้แล้ว
สวยสวยไอ้เราไปตู้ล่างไอ้เราไปตู้ล่างไป
บอด
ได้
ใครอยู่ตู้รู้ปะ
กู
กูอยู่ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่างทางออก
สวยสวยตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
ไป
เฮ้ยมาอีกทางมาอีกทางอีกทางนะ
โดดปะโดนโดดปะโดดได้ปะ
โดนโดนโดน
โอเคโอเคโอเค
ตาม
ตัวมันแล้วโดดหมดละ
ไม่ตะเหมือนกันเป็นตามไอ้ตอมนะ
ตามกูตามกู
เออ
อ่ะ
ไอ้อะไรวะไอ้น้องฮิวน่ะ
โอ้ยเฮียโดนหลอกไฟลงมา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 ไอ้ต้อมยกล้อยกล้อยกล้อดิ
ไอ้ตอม ไอ้ตอมไอ้ตอม กูไม่ได้เอายกล้อมา
เอาใครเอามาวะ
ไอ้นอดมาอันนอดมาวะ
ไม่ได้มา
เอาไอ้เฮียก็มาคนเดียวไม่เป็นไร
เออบล็อกไหมบล็อกไหม
บล็อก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 ได้
บล็อกบล็อกนั่งนั่งแม่งนั่งแม่งนั่งบล็อกเลย มาจะกูนั่งกูนั่งเลย หลุดปะ
ได้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
หลุด ไปวงแตกอะ
วงแตกวงแตก
เฮ้ยกูอยู่บ้านฟ้าใครมาฮิวได้ป่ะบ้านเล็กอะ
มันแขนกู
การโดน
ไอ้ตอมอยู่ปะไอ้นอด
ตอม
ไหนวะ
จูโรงเรียนจูโรงเรียนจูโรงเรียน
กูอยู่บ้านในบ้านฟ้า
เอ้ยวนกลับมาที่เดิมเลยพวกกูอยู่ตรงนั้น
ได้เหรอวะ
นี่
โอ้โห
นี่
มันแทง100 เมตรอะไม่ได้อะ
แทง 100 เมตร
เดี๋ยวกูขึ้นไปปั่นเครื่องบ้านปาร์ตี้ให้เสร็จนะ
เออเออเออ
โดนแขวนละ
ไอ้ตอมช่วยการได้ปะ แล้วไอ้หนอดเข้าตู้เลยก็ได้เดี๋ยวลากมา
ไปหาพวกมึงไปหาพวกมึงไปบ้านปาร์ตี้มันไปบ้านปาร์ตี้แล้ว
โอเคโอเค
กูไปตู้รูนะ
ไอ้น้องอย่าเพิ่งขึ้นไปปั่นอย่าเพิ่งขึ้นไปปั่น
ตอมวิ่งไปดึงเลย
เออ
อยู่บ้านปาร์ตี้
ไอ้ต้อมโอ้โห
เฮ้ยอยู่บนบ้านปาร์ตี้
ไอ้ตอมฮิวเลย
หิวเลย เฮ้ยกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
ไปเจอกู
ลบ เอ้า
เฮ้ยมึงจุกเล่นไกลๆหน่อยวะกูปั่นเนี่ยปั่นบ้านปาร์ตี้ก่อนจะได้เสร็จไปเลย
เออเจอแล้วกูแล้วกู
ต้อมอยู่ไหนต้อม
อะไร
แม่งอีกตอมนึงอะ
โอ้ย แม่งแทงแบบเนเมซิส แทงไม่โดนแต่ลากค้างไว้โดนเฉยเลย
เนมิ เนมิสิตมัน เนมิสิตมันทำไมวะมันฟาด ไอ้เหี้ยล้อมรถเครื่องระเบิดด้วย
มึงก็เห็นสเต็ปอะไรเทคของจานเจปะล่ะ ที่ฟาดไม่โดนแล้วเดินลากอ่ะแล้วมันก็โดน
กูยกล้อให้
เออ มันอ้อมไปอีกเสา ครึ่งหลอดไม่หลุด
เนี่ยปั่น
ที่ถ้ายกล้อยาวเมื่อกี้หลุดเลยอะ
เออ
ไอการเล่นที่อื่นนะ
มันไม่ไล่กู
มันปาร์ตี้กูเลย
เฮ้ยตีกูซ้ำไอ้ตอมเป็นเลย ไม่รอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงหนีจากนั้นนี่แล้วกูช่วยไอ้ตอมยังไงอะ โอ้
มึงต้องฉีกไอ้ตอม หรือไม่ก็ดึงอ่ะ เอ้ย
สวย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 
ไปไปไปบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้ โอ้ย
มันไปเลยไปเลยไปเลย
ตอมสองไฟดิ
นี่ บอส
สวย
โดดโดดโดด
น็อต
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
ได้กูตู้รูตู้รูตู้รู
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้า มีแทงมีแทงเข้าตู้
โดด
สวยสวยสวยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้ตอมไอ้ตอมวิ่งออกไปเลย
เฮ้ย
ตู้แรกไม่ใช่ตู้รู
ไอ้ตอมไปโรงเรียนก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ที่มีเครื่องแล้วปั่นอ่ะ
มาปะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าตู้เข้าตู้ใครเข้าตู้
ไอ้เหี้ยเพิ่งเข้าตู้ไอ้เหี้ย ไอ้น็อตมึงโดดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว
เออโดดไปแล้วนี่ป่ะ เอาดิ
น่ากลัวตู้แรกกลัวตู้แรก
เฮ้ย แน
เอาเผลอๆไปไม้
่
ไอ้เหี้ย
กูอยู่ตู้แรกกูอยู่ตู้แรก
สวยมากสวยมากเราทำงานกันเป็นทีม
ไปเปิดตู้มันเปิดตู้
แม่งเริ่มหลอน
กูไปปั่น
เฮ้ย
ตัว
กูไปปั่นใต้โรงเรียนละไอ้เหี้ย
เปิดใบไม้ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยปั่นใกล้เสร็จแล้วน่ะ
อยู่ตู้แรกมาปะ
กูปั่นใต้โรงเรียนกูปั่นใต้โรงเรียน
บ้านที่เราเกิดมันดีปะ
ไม่เจอพลาด ล้มกูพลาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่แต่ต้องปั่นแล้วอะไอ้เหี้ยเริ่ม
ทำไมต้องเจอสีโนมอฟด้วยวะมึง
เกมเริ่มช้าแล้ว
เฮ้ยปั่น
ปั่นเลยไม่
บ้านบนหน่อยดิ
ต้องดึง ปั่นไม่ได้
บ้านแม่งใกล้เสร็จแล้ว
เออมึงแยกปั่นไปเลย ไอคนปั่นใต้ดินอะเอาสุดเลย
ได้จ้า
เดี๋ยวกูกดไว้ยื้อให้สุด
ไม่งั้นไม่มีใครช่วยตอบ
อืม
ต้องมาช่วยไอ้ตอมคนนึงอ่ะใครอยู่ใกล้ก็ช่วยอ่ะ
เออปั่นไปก่อน
กูอยู่ไกล
แม่ใครนั่งใกล้ๆกูเนี่ย
ปั่นไปอยู่อะ
ไอ้ตอมเหรอ
ช่วยได้ปะ
อู้
ไอ้ตอมโดนไล่อะ
ต้องช่วยอะไอ้การ
ปั่นไปก่อนก็ได้ปั่นไปก่อน
อะไร
ไอ้ตอมดึงได้ได้ก็เฮียละ
ต้องช่วยแล้วล่ะ
เฮ้ยกูอยู่ไกลไอ้เหี้ยกูอยู่บ้านกูอยู่โรงเรียนอ่ะ
กูอยู่ตรงเราเกิดเลย
ก็ใกล้กว่าปะ
ว่าต้อง เกิดอาการพีชีพ
กูเองอะ
จ้ะ กับกูต้องไปด้วยกันละ
เนี่ยมาคนหนึ่ง
กูไอ้เหี้ย
เครื่องพ่นไฟไม่มีประโยชน์เลยเชี่ย
เครื่องพ่นไฟแค่ทำให้มันยืนเว้ย ไอ้หน่อยไปช่วยไอ้ตอมหน่อย
ตอมจ้าตอมจ้าตอมจ้า การละ
โง่ไอ้สัตว์
ปั่นเครื่องบ้านปาร์ตี้
อยู่เลยอยู่เลย
กูยื้อสุดกูยื้อสุดแค่นั้น ไม่ไหวแล้วจ้า
เอา
ไม่มี perk จู ไอ้เหี้ยใต้ดินมันจะเสร็จแล้ว50 เปอร์
กูจะเสกเกือบทุกเครื่องอะเมื่อกี้ ให้สามเครื่องนอกกับเครื่องมาปาร์ตี้กูหมดแล้ว
ลงไปทืบเครื่องกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงปั่นเครื่องนั้นเหรอปั่นอ๋อ อยู่ไหนวะ
ก็กูบอกแล้วกูหวั่นโรงเรียน
ไอ้ตอมปั่นซ้ำเครื่องเดิม
เออแป๊บนึงกำลังไป
เจอ
ไอ้หน่อยหน่อยช่วยไอ้กันนะ เพราะมันกลับมาว่ะ มาปะวะ
เนี่ยก็เข้ามาให้ทันนะ
เออมากูซ้ำเครื่องไอ้ตอม
อุ้ยโดนไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งมาดักกูนี่ว่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยเทรดโอ้ยมึงยังไม่โดนสักเฟสเทรดหน่อยก็ได้
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
หายแล้วมา
แม่
อย่าไอ้ตอมไปดึงไอ้กันหน่อยไอ้ตอม
ไอ้น้ำมาดึงแล้ว
เออ
ทันไป
เออเราดึงไอ้หน่อยก็ได้
เทรดเทรดเทรด
เออ
ไอ้กูมีลูกเองอยู่
โง่ โอเคโอเค
อุ้ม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 เก่ามาอุ้มกู ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่นเอาเลย
หิวหิว
ปั่นปั่นเครื่องเลย
เฮ้ยหิว
มันกลับมามันกลับมา
ไปหาคนปั่นไฟนะ
เอา
มันไม่เห็นรอยเชี่ย
มันเห็นกูไง กูตุลาง
เชี่ยเห็นแล้วไอ้สัตว์ กูช่วยหน่อย
เดี๋ยวกูโดดตู้ไปแล้ว
ลงล่างปะ
เดี๋ยวกูไปรับผิดไม่
กูไปบ้านเล็ก
รับผิดครับ
ใครไปแล้วเล็ก
ตอมจ้า
กูอยู่บ้านเล็ก
มาละ แม่ คน โอ้ย อุ้มกูอุ้มกู อันแน่โดนกู
สวยสวย
ไอ้หน้ามันจมดินน่ะ
น้ำมัน
เออ
มึงบ้าปะวะ
จมดิน
มึงจะแทงหลังแล้วมึงจะส่องไฟทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
เออไม่มีใครเขาทำกันนี่
อืม
เนี่ยเหี้ยต้อง
ไอ้ตัวอย่างงี้แม่งดูหน้ายากกว่าหน้าแม่งอยู่ไหนไม่รู้
เออ
เสร็จ
ไอ้เหี้ยตอนกูจะส่องอะไรวะตอน
อืม
ที่แม่งลงไม้
มานี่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 
ไอ้พวกอันโนลิน
เอ้ยไปเครื่องเสร็จนะ
เอเลี่ยนเนี่ยแม่งดูหน้ายาก ไอ้ปั่นเครื่องปั่นใต้ดินน่าจะเสร็จ
วิ่ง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  กูช่วยน็อตเอง
อืม
ไม่เฝ้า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 
เปล่า โอ้ยเฮ้ยไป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 
หาไอ้เครื่องปั่นอะ
ที่อยู่แถวนี้อยู่เลย อยู่แถวกูเลยอะ
ไอ้เชี่ยต้องช่วย
หลอดขึ้นไม่หยุดเลยเว้ย
ปั่นคนหนึ่ง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้การปั่นดีกว่าไอ้ตอมไปดึงไอ้ตอมเลยเอ็กเฟส
เครื่องอยู่ไหนกันเครื่องบ้านปาร์ตี้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เครื่องแม่งใกล้กันจัดอะไอ้เหี้ย
มันจะมีเครื่องใกล้บ้านอะ
ไอ้ตรงบ้านที่เราเกิดอะอันนั้นอะใกล้เสร็จละ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้การปั่นแบบใส่ที่เครื่อง
ไอ้ตอมมึงต้องไปเทรดแล้วมึงเลิกย่อมันเห็นมึง
ไอ้ตอมมันตอมดึงเลยตอม
เฮ้ย
ได้ปะ
เอาเว้ย
แต่ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปเฝ้าเนี่ยมันเฝ้า
กูต้องรวด
ดูดูดูไอ้ตอมบล็อกล้มเลยตอมบล็อกล้ม
ไปแล้ว อันแน่
ตอมบล็อกไอ้หน่ะบล็อกแบบบล็อกสุดอะ บล็อกจนตัวตายอะ
เออบล็อกจนล้มอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อจนตัวตาย
ไอ้น็อตมึงมาบ้านนี่ได้เปล่า
เออบล็อกจนตัวตายเลย อย่ามาไอ้เหี้ย กูจะปั่นเครื่องนี้สุด
เนี่ยกูบอจนตัวตายละ
ดีมาก
เออโดนแขวนเหมือนกันไอ้หน่ะมาปั่นเครื่องใกล้บ้านเลย
เครื่องไหน
ม
เนี่ยนะใกล้บ้านอะ
ันปั่นได้สองคนเปล่า
ไม่ได้สามไม่มีข้างๆอีกที่หนึ่ง
มันจะเสร็จแล้วไม่เป็นไรแล้วไอ้น็อตฮิวตัวเองปะ มีอะดรีนาลีนไหมเนี่ย
ไม่มี
เอางั้นปั่นสุด
กูมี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 กูแข็งกูแข็งกูไปแล้ว
ปั่นสุดเลยปั่นสุดเลย
เปิดประตูให้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนอดน็อตน็อต
โอ้ยแหลกแหลก
จ้ะ
เชียแล้วหนอดกู
เออช่างมันเถอะ เออไม่เป็นไรเพื่อน เฝ้าเฝ้าเฝ้า เล่นได้อะ
กูรอส่อง
ปะปะ กูว่ารอดหนึ่งแล้วกับรอดหมดฟังกู
เออใช่รอดหนึ่งครับรอด
เชี่ยเอ้ย มันมาติด
เออไม่เป็นไรเพื่อน
อยู่บ้านฟ้ามากูอยู่บ้านฟ้าไอ้เหี้ย
ช่วยตอมแล้วเปิดประตูด้วย
ไอ้การ ประตูอีกบานอยู่ไหนกัน
เฮ้ยติดเสาไอ้เหี้ย
เฮ้ยประตูอยู่ไหนวะ มาเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ตอมฮิวตัวเองไปก่อนไป
เออ
ตามที่อะตอมเคยกล่าวรอดหนึ่งรอด
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
มึงใช้กระเป๋าหรือ perk เนี่ย
กูใช้กระเป๋า
เออ อาการหลังโรงเรียนเปิดเสร็จ
ไม่เป็นบทเรียนใหม่ละ
โอเครู้เรื่องเพื่อน
แล้วบอกว่ารอดสาม
ไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้สโมกเลยไอ้เหี้ย
มาละ เฮ้ยประตูเปิดหนึ่ง บอด แล้วออก
บอก
มันไม่มีโนวันใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มาดิมาดิ
ไรเว้ยเรารอด
เรารอด 3ดูโปรไฟล์ฆาตกร
รอดสาม อุ้ยแรงขึ้นอุ้ย เทพก๊อต2023
เอ้ยเทพก็200เทพก็2023เลยจะสู้ทานิสก็อต และแต้มกู 40,000แซะแต้มกู40,000 แค่นั้นไอ้เหี้ย
เออ พี่ ที่ตอมมึงเอามา perk เดียวไอ้เหี้ยเล่นเหมือน
82 ชั่วโมง
no perk เลย
ก็กูก็มีช่องไซเปอร์อยู่แค่นี้
เออ
ได้เอาละจุดมุ่งหมายเอาชีวิตรอดเอื้อเฟื้อโอ้โห
ไม่ต้องอัพแต้ม
เออกูอัพอยู่
โดดตู้อีกไหมตอนนี้
ก็ได้นะ